บอสสวยฝากจดหมายจากข้างในถึงลูกทีมที่อยู่ข้างนอก บอกเหมือนมาเข้าค่ายธรรมะขนมอาหารอร่อยจนชาวเน็ตแซวโน้มน้าวเก่งไม่เปลี่ยนเล่าซะน่าอยู่เลย
อย่าไปคิดว่าปัญหาเนี้ยมันคือปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอถ้าเราคิดเป็นโอ้โหใจเย็นลงมาเลยนะคะ
โดยเพจดังอีซอขยี้แหลกก็ได้โพสต์ภาพจดหมายเขียนด้วยลายมือระบุว่าเป็นของบอสสวยถูกส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ของแม่ทีม The iCon ซึ่งมีสมาชิกอยู่ 347 คนบอกขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
จดหมายเขียนด้วยลายมือ อ้างว่าเป็นของบอสสวย ใจความเหมือนปลุกใจแม่ทีมดิไอคอน อยู่ในนี้ไม่ได้สะดวกสบายอะไร แต่ก็ไม่ลำบาก
ตอนนี้ไม่ได้สะดวกสบายแต่ก็ไม่ได้ลำบากทุกคนคอย support ให้กำลังใจกันเป็นอย่างดี feel ข้างในเหมือนเข้าค่ายปฏิบัติธรรมแคมป์รอดอประมาณนั้นมีหลายคนน่ารักนิสัยดีในนี้มีพี่เลี้ยงคอยดูแลตลอดแถมตอนนี้เจ้าตัวก็เจริญอาหารสุดๆกินเยอะเพราะอาหารขนมที่นี่อร่อยเวอร์ส่วนเรื่องทรงผมตอนนี้ก็ตัดสั้นแล้วเพราะร้อนมากข้างในไม่มีแอร์บอสเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีขอให้ทุกคนอดทนช่วงนี้อาจจะต้องสามัคคีช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่เวลาแบบนี้เราจะพบว่าใครคือมิตรแท้ของเราเกิดมามีหนึ่งชีวิตได้พบกัลยาณมิตรที่ดีก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆอ่านแล้วโซเชียลก็ถึงกับเมนว่าถ้ามีแอร์อีกหน่อยก็คงจะกลายเป็นโรงแรม5ดาวแน่ๆว่าแต่สบายขนาดนี้บอสสวยคงไม่อยากกลับไปนอนที่นอนราคา 600,000 แล้วใช่ไหมคะหรือบางเมนก็บอกว่าสงสัยบอสสวยอยากหาเพื่อนร่วมทริปฮ่องกงฟรีเพิ่มแน่ๆขณะที่หลายคนก็พากันถามถึงบอสมินว่าถ้าบอสสวยตัดผมสั้นแล้วบอสมินเองก็คงจะต้องทำตามระเบียบเช่นเดียวกัน
รอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน
ด้านนายวิทูลเก่งงานที่ปรึกษาของบอสพอก็เผยว่าให้คำแนะนำเหล่าบอสอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้แล้วค่อยเอาคืนทีเดียว
อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้
งานนี้ไม่รู้ว่าบอสพอเขาเตรียมทีเด็ดอะไรไว้เซอร์ไพรส์คนด้านนอกอีกที่แน่ๆถึง 18 บอสจะโดนกักไปแล้วแต่เพจ The iCon ก็ยังยืนยันโปรแกรมเที่ยวเวนิสอิตาลีเหมือนเดิม
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป
แม้ไร้เงาบอสร่วมเดินทางขณะที่เชนณัฐวัฒน์เพื่อนร่วมวงการบันเทิงก็ได้ออกมาให้กำลังใจบอสกันกันตถาวรบอกถ้ามีโอกาสก็อยากจะเข้าไปเยี่ยมไปให้กำลังใจเพื่อนที่อยู่ข้างใน
ผมบอกตรงว่าผมอยากไปเยี่ยมแต่แค่อาจจะยังไม่ถึงเวลา
และยังฝากถึงโซเชียลด้วยว่าควรแยกแยะไม่ควรดึงครอบครัวมาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะลูกๆของบอสกันที่ยังเล็กและไร้เดียงสา
สมมุติว่ากันผิดไปทางกันเลยลูกเขาไม่เกี่ยวเขาไม่ได้รับรู้ด้วยทำไมจะต้องไปเบรมเด็กอ่ะ
ส่วนเรื่องผิดถูกก็ให้ว่ากันไปตามกระบวนการแล้วกันค่ะขณะที่ผู้รู้ทั้งหลายก็พากันบอกว่าเรื่องนี้บอสพอและทั้งหมดมีสิทธิ์หลุดไร้มนทิน
บอสพอลมีสิทธิ์หลุดและหลุดทั้งหมดด้วย
เพราะที่ผ่านมาตัวบอสพอไม่เคยไปชวนใครเขาขายสินค้ามีสินค้าให้ส่วนแม่ขายเป็นคนไปชักชวนสมาชิกกันเอง
เขาสอนจริง วันนั้นเขาถามเลยว่าคุณมีสินค้าขายไหม ไม่มีเขาก็บอกว่ามาซื้อสินค้าผมก็ได้ในระบบ just in time
งานนี้ถ้าจะให้แฟร์แม่ขายกว่า 4,000 คนก็ต้องติดล่างแห่ไปด้วย ว่าแต่คนร่วมทริปเยอะขนาดนี้ข้างในจะมีที่ว่างพอให้อยู่กันไหมล่ะคะเนี่ย